หากใครกำลังมองหานิยายรักนะคะ แนวดราม่านะคะ พระเอกก็เป็นพี่โบ้อีกแล้วนะคะ ก็ขอแนะนำเรื่องเธอที่เขาไม่เคยรัก คำโปรย ผู้หญิงที่ไร้ค่าไม่เคยอยู่ในสายตาของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีอย่างก้องภพเลยสักวินาที ทั้งๆที่เธอเป็นแม่ของลูกเขา ตลอดเวลาที่ผ่านมาม่านไหมอยู่อย่างไร้ตัวตน ต้องทนทุกข์อยู่อย่างเจ็บปวด ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ นิยายเรื่องนี้ก็เป็น อีบุ๊กในเมปนะคะ ผู้แต่งคือ Waraarphon มีทั้งหมดสองเล่มจบค่ะ ตัวละครหลักของเรื่องนางเอกชื่อว่าม่านไหมค่ะ ส่วนตัวพระเอกก็คือก้องภพค่ะ ขึ้นต้นเรื่องค่ะ ก็เป็นการบรรยายว่านางเอกเนี่ยมีใบหน้าสวยนะคะ ปากนิดจมูกหน่อยผิวขาวอมชมพูมองไปทางไหนเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากคนนึงค่ะ แต่ความสวยของเธอเนี่ยก็มีแววตาที่เศร้าโศกนะคะ เธอมองไปที่นาฬิกาเรือนใหญ่ที่ตั้งอยู่กำแพง ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว สามีที่ชื่อว่าก้องภพก็ยังไม่ได้กลับมาเลย เธอเนี่ยแต่งงานกับสามี ตอนนี้เธอยังเป็นแม่ลูกอ่อนอีก ชีวิตคู่ในครอบครัวเนี่ยไม่ได้ราบรื่นค่ะ อย่างที่หลายคนคิดนะคะ เธอย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต่างจากคนนอกนะคะ ของบ้านหลังนี้เพราะพ่อแม่ของก้องภพก็เกลียดเธอค่ะ ชายหนุ่มที่ได้ชื่อสามีก็เกลียดเธอ คนในบ้านเนี่ยมีแค่คุณย่าพรเพนที่เอ็นดูเธอเท่านั้น นอกจากนั้นก็ไม่มีใครพูดดีกับเธออีกเลย เสียงรถหรูค่ะเลี้ยวเข้ามาจอดนะคะ ในบ้านหลังใหญ่ของตระกูลพิพัฒน์กุลนะคะ ก็เป็นตระกูลที่ร่ำรวยค่ะ แล้วก็มีทายาทคนเดียวอย่างก้องภพพิพัฒน์กุลเนี่ยแหละ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จค่ะ ชายหนุ่มเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆนะคะ แต่น้อยคนเลยที่จะรู้ว่าเขาแต่งงานแล้ว เสียงเปิดประตูเข้ามาในห้องนอนใหญ่ค่ะ ก้องภพก็เห็นใบหน้าของภรรยาใบหน้าหล่อเหลาก็เผยความไม่พอใจนะคะ ไม่พูดด้วยไม่ทักทายค่ะ รู้สึกโกรธเกลียดนะคะ ผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมีบ่วงผูกมัดแบบนี้นะคะ ม่านไหมก็ได้แต่หน้าซีดนะคะ ตั้งแต่เธอเนี่ยให้กำเนิดบุตรสาวแล้วเนี่ยก้องภพก็ไม่คิดที่จะอุ้มบุตรสาวเลย มีแต่ความหมางเมินค่ะทำให้เธอรู้สึกน้อยใจมากๆ ไม่รักเธอก็ไม่ว่า แต่ว่าลูกเนี่ยก็ควรทำหน้าที่ของพ่อบ้าง ไม่ใช่เย็นชาแบบนี้ เธอก็ได้แต่ขอร้องว่าคุณก้องอุ้มลูกหน่อยได้ไหมคะ ม่านให้นมลูกเสร็จแล้ว ผู้ชายค่ะเขาก็เดินออกจากห้องน้ำแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆว่าไม่ ฉันจะนอน หลังจากนั้นค่ะก็นอนหันหลังให้กับแม่ลูกทั้งสองค่ะทำให้เธอเนี่ยได้แต่น้อยใจนะคะสะสมไป ลูกสาวค่ะก็อยู่ในอ้อมกอดค่ะ เธอก็ได้แต่จูบหน้าผากเด็กทารกวัยไม่กี่เดือนนะคะ ด้วยความรัก ว่าลูกสาวเนี่ยเป็นของขวัญล้ำค่าของเธอเป็นเด็กตัวน้อยที่ เอ่อแม้จะค่อนข้างเกเรบ้างนอนยากกว่าทุกวันนะแต่เธอให้นมและกล่อมนอนแล้วก็ยังไม่ยอมนอนสักทีเสียงเด็กทารกก็ร้องอุแวอุแวนะคะเธอเนี่ยก็ได้แต่รีบโอนะคะ ไม่หยุดซึ่งชายหนุ่มที่เพิ่งนอนมาก็ทำหน้าอย่างเบื่อหน่ายว่าแบบน่าเบื่อเลี้ยงลูกไม่ได้ฉันจะนอน นะแล้วหลังจากนั้นค่ะเขาก็เดินออกจากห้องไปค่ะ เธอก็ได้แต่มองตามชายหนุ่มนะคะแล้วก็น้ำตาไหลค่ะแล้วก็โอ๋ลูกสาวของเธอว่าเนี่ยอย่าได้ตกใจเลยนะแม่อยู่นี่แล้วโอ๋นะคะ เธอจะโทษอะไรได้นอกจากโทษที่ว่าเธอรักเขาแล้วก็โทษที่เวรกรรมที่ทำให้เธอเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ค่ะส่วนก้องภพค่ะก็ก็ไปยังห้องทำงานของตัวเองแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนที่โซฟานะคะ ตั้งแต่แต่งงานกับม่านใหม่เนี่ยไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่เขาต้องนอนอยู่ที่นี่ก็นึกเกลียดชังนะคะอยู่ในใจ คืนนั้นเนี่ยเขาดันไปพลาดนะคะมีอะไรกับม่านใหม่เด็กข้างบ้านที่รู้จักตั้งแต่เด็ก เขาก็รู้อะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ชอบพอเขาแหละแต่ก็ไม่คิดเลยว่า หญิงสาวเนี่ยจะกล้าทำแบบนั้นกับเขาได้ลง เขาก็ได้แต่พึมพำพูดว่าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็เป็นเพราะเธอทำตัวเองจะโทษฉันไม่ได้หรอกนะ ม่านใหม่ก็ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะให้นมลูกนะคะเด็กก็เลยนอนหลับไปค่ะเธอก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมชุดทำงานให้กับสามีเหมือนเช่นทุกวันค่ะแต่ว่าก้องภพก็ไม่เคยที่จะหยิบชุดที่เธอเลือกจัดให้เขาเลยนะคะ พอจัดการทุกอย่างเสร็จนะคะ น้องทานเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาค่ะเธอก็อุ้มเด็กน้อยลงไปข้างล่างไปสวัสดีกับคุณย่าพรเพ็ญ ตั้งแต่เรื่องเกิดเรื่องเนี่ยคุณย่าก็ไม่เคยนึกรังเกียจเธอค่ะทำให้เธอรู้สึกซึ้งใจ แบบก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ซึ่งย่าก็เลยบอกว่ามาให้ย่าอุ้มเหลนหน่อยสิ หน้าตาเหมือนก้องภพเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย ก็พูดกับแม่บ้านซึ่งแม่บ้านก็บอกว่าใช่ค่ะเหมือนคุณก้องเลย ซึ่งตัวม่านใหม่ก็ได้แต่คิดว่าเนี่ยเออน่าแปลกเนอะว่าหน้าตาเหมือนลูกแต่ว่าไม่คิดจะรักลูกเลยเป็นเพราะว่าเกลียดเธอหรือเปล่า ก้องภพถึงได้เย็นชาไม่เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ไม่รักเธอก็ไม่ว่านะคะแต่ว่าเขาเอาความเกลียดชังเนี่ย มาใส่กับเธอและลูกนะคะ เธอก็พยายามทนอยู่ที่นี่ด้วยความว่ารักนะคะ ด้วยความเจ็บปวด พยายามทำทุกวิถีทางที่หวังว่ากล้องภพเนี่ยจะรักเธอบ้างแต่ตอนนี้เหมือนจะหมดหวังแล้วล่ะนะว่าเขาไม่เคยเปิดใจให้เธอกับลูกเลย ตัวเธอเองก็ทำงานเลี้ยงดูลูกน้อยนะคะถึงแม้จะมีแม่บ้านแต่เธอก็ไม่เคยที่จะไปรบกวนใครเพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยไม่ชอบเธอและลูกนะคะก็ไม่ได้คิดจะขอความช่วยเหลือค่ะแล้วก็เสียงเปิดประตูเข้ามาก็ประกบร่างของก้องภพค่ะที่เลิกงานไวค่ะเพื่อว่าจะกลับมาพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนค่ะเขารู้สึกว่าแบบรำคาญว่าการที่มีลูกเนี่ยชีวิตประจำวันของเขาก็เปลี่ยนก็รู้สึกแบบถึงความเจ็บใจว่าผู้หญิงคนนี้อยากได้เขาเลยทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ค่ะ เอ่อตัวหญิงสาวก็ถามว่าอ้าวคุณก้องกลับมาแล้วเหรอคะ ซึ่งตัวชายหนุ่มก็พูดว่าเนี่ยเห็นอยู่แล้วจะถามทำไม แล้วหลังจากนั้นค่ะบทสนทนาทุกอย่างมันก็เลยเงียบสนิทค่ะ ม่านใหม่ก็ได้แต่แสดงทีท่าถึงความเสียใจค่ะ ซึ่งตัวก้องภพก็เลยแบบฮึเสียใจมากงั้นเหรอ ก็ควรชินได้แล้วนะ เป็นไงล่ะ รสชาติที่อยากได้ผัวจนตัวสั่นน่ะมีความสุขดีไหมล่ะ คำพูดนี้ก็ทำให้เธอร้องไห้ออกมาค่ะ เธอก็ได้แต่อธิบายว่าเนี่ยจะให้ม่านน่ะอธิบายอีกกี่ครั้งคุณถึงจะเชื่อว่าม่านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรบ้าๆแบบนั้น ผู้ชายก็พูดว่า เธอจะปฏิเสธเหรอว่าเธอรักฉันนานแล้ว ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่สามารถโกหกตัวเองได้ว่ารักเขามานานค่ะ จนกระทั่งเกิดเรื่องค่ะ เรื่องเนี่ยก็ต้องย้อนไปเมื่อสองปีก่อนค่ะ ม่านใหม่เพิ่งเรียนจบนะคะ ได้ทำงานกับก้องภพ ก็เป็นเด็กข้างบ้าน แล้วก็แถมยังเป็นเพื่อนกับญาติผู้น้องของก้องภพ อย่างกิ่งจันอีก ก็ทำให้เธอได้รู้จักชายหนุ่มตั้งแต่ยังไม่จบม.ปลาย ก็รู้ว่าหัวใจของเธอเนี่ยหลงรักผู้ชายคนนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นก้องภพจะไม่ได้พูดคุยอะไรกับเธอมากนัก แต่สายตาเรียบนิ่งเนี่ย ก็นิสัยก็ไม่ใช่คนช่างพูด แต่ก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษออกมา ก็ทำให้หัวใจของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยเขานะคะ แต่ทว่า ชายหนุ่มค่ะ ถูกบังคับให้ต้องรับผิดชอบเธอ เพราะว่าเกิดเหตุตรงที่ว่า คืนนั้นเธอก็ตกเป็นของเขาอย่างเต็มใจไม่ได้ต่อต้าน เพราะคำว่ารักที่อยู่ในใจค่ะ ซึ่งก้องภพเนี่ยก็เดินโซซัสโซเซมานะคะ เธอก็เอ่อออกแยกออกจากกลุ่มของพนักงานในคืนนั้นที่เขาจัดทริปเที่ยวกับทะเล ในช่วงตอนเย็นมีงานปาร์ตี้ค่ะ ซึ่งม่านใหม่ก็กำลังจะกลับที่พักก็เห็นชายหนุ่มล้มลงก็เลยเข้าไปช่วยพยุง นะคะ แล้วก็ถามว่าคุณก้องภพไหวไหมคะ แต่เหมือนกับชายหนุ่มพยายามจะอดทนอดกลั้นอะไรบางอย่างค่ะ แล้วก็ขัดผึ่งมา แล้วก็พูดว่าเนี่ย เธอเองสินะ ด้วยความไม่พอใจค่ะ เขาไม่คิดว่า เอ่อเพื่อนของญาติผู้น้องคนนี้จะวางยาเขาก็เห็นว่าแอบมองแอบชอบเขานะ แต่ไม่คิดเลยว่าจะกล้ากระทำการเหิมเกริมได้ขนาดนี้ ซึ่งตัวหญิงสาวก็บอกว่าเออมั่นฟังไม่ถนัดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ถูกชายหนุ่มลากค่ะ เข้าไปอยู่ในที่พักค่ะ ซึ่งหญิงสาวก็ได้บอกว่า เอ้ย คุณเมามากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะช่วยพยุงแล้วกันค่ะ เขาก็ได้แต่พูดว่าเนี่ยอยากช่วยมากสินะ ม่านไหม เธอก็งงนะคะ แล้วก็บอกเออค่ะ ม่านก็อยากช่วยพยุงคุณเข้าห้องพักอย่างปลอดภัยนั่นเอง เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ เสร็จแล้วผู้ชายเขาก็เลยพูดว่าเนี่ยเอาสิในเมื่ออยากได้ต้องการตั้งแต่ต้นเนี่ยฉันจะยอมให้เธอสมหวังแล้วกัน หลังจากนั้นค่ะก็เลยถูกชายหนุ่มลากเข้าไปอยู่ในห้องพักค่ะ แล้วก็ มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งค่ะ ซึ่งหญิงสาวเนี่ยก็ด้วยความรักค่ะ ก็เลยปล่อยตัวปล่อยใจให้กับตัวพระเอกไปนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นฉาก เอ็น ซี ที่ตัวชายหนุ่มก็ไม่ได้อ่อนโยนกับตัวนางเอกนัก แล้วก็ยังแบบพูดจาไม่ดีใส่อีกนะคะ แต่ว่าตัวเธอก็ไม่อาจที่จะอธิบายได้ว่าตัวชายหนุ่มเนี่ยเข้าใจผิดค่ะ ทีนี้ตัดฉากมาที่เหตุการณ์ในปัจจุบันค่ะ คำพูดของก้องภพก็ทำให้เธอเนี่ยได้แต่เม้มปากค่ะ ก็ผู้ชายเขาก็ได้แต่นึกสมเพชนะคะ แล้วก็นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์นั้นว่าถ้าหากห้ามใจสักนิดก็คงไม่ผิดพลาดนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาได้นอนกับม่านใหม่เนี่ยคนทั้งบริษัทก็เลยรู้เรื่องค่ะ แถมเธอยังท้องอีกก็เลยจำเป็นต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ หญิงสาวก็ได้แต่ถามว่าเนี่ยคุณเคยเห็นม่านอยู่ในสายตาบ้างไหม รักม่านบ้างหรือเปล่า นะคะ ซึ่งชายหนุ่มนะคะก็ได้แต่พูดว่า ผู้หญิงอย่างเธอยังกล้ามาถามความรักจากฉันอีกเหรอ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ว่าฉันรังเกียจเธอมากขนาดไหน ม่านใหม่ก็เลยได้ถามว่าแล้วเพราะอะไรม่านทำอะไรผิดทำไมถึงต้องรังเกียจด้วยหรือเพราะเรื่องนั้น ซึ่งตัวพระเอกค่ะก็ได้แต่พูดว่าน่าจะรู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันเนี่ยไม่มีวันรักผู้หญิงเลวทรามอย่างเธอหรอกที่อยากได้ฉันจนตัวสั่นถึงได้วางแผนเร็วๆแบบนี้ วิธีวิธีการของเธอเนี่ยฉันเนี่ยรังเกียจเป็นที่สุดเลยนะ ตัวม่านก็พยายามบอกว่าอธิบายไปหมดแล้วนี่อยากให้คุณเนี่ยแบบฟังม่านบ้าง คือเรื่องนี้หรอที่ทำให้คุณจงเกลียดจงชังม่านกับลูก รังเกียจเธอเนี่ยไม่ว่าหรอกนะแต่ยังรังเกียจลูกน้อยอีกเนี่ย ลูกเธอไม่ได้รู้อะไรซะหน่อยทำไมเขาถึงได้ใจร้ายใจดำขนาดนี้ เขาก็ได้แต่พูดว่าแค่ให้เธอกับเด็กนั่นอยู่ในบ้านของฉันเนี่ย ก็ควรจะพอใจได้แล้วหลีกไปฉันไม่อยากสนทนากับผู้หญิงอย่างเธอ ซึ่งตัวผู้หญิงก็เลยถามว่าเนี่ยความรักของม่านมันเปลี่ยนใจคุณไม่ได้เลยเหรอคะ ชายหนุ่มก็ได้พูดว่าความรักของเธอสำหรับฉันมันไม่มีค่าอะไรสักนิดจำใส่สมองไว้ด้วยม่านไหม เธอก็ได้แต่ร้องไห้ค่ะ ความหวังที่เธอเคยคิดว่าสักวันจะทำให้ชายหนุ่มรักเธอแต่ว่าทุกอย่างมันก็ เป็นสิ่งที่ไร้ค่าเขาได้แต่เหยียบย่ำจนไม่มีชิ้นดีค่ะ เธอก็ได้แต่คิดอย่างเศร้าโศกค่ะตั้งใจว่าอยากจะให้ลูกมีพ่อแต่ว่าในเมื่อพ่อไม่เคยรักบางทีเธอก็ควรที่จะจากไปพร้อมกับลูกใช่ไหม เสียงโทรศัพท์ของชายหนุ่มดังขึ้นค่ะหญิงสาวก็หันไปมองค่ะก็เห็นคนที่ปลายสายทำให้เธอเนี่ยตัวสั่นเลยก็คือประภัสสรเป็นหญิงสาวที่ก้องภพเคยคบด้วยค่ะเธอเนี่ยเคยคิดว่าทั้งสองตัดขาดกันแล้วไม่คิดว่าเขายังติดต่อหากันอยู่เนี่ยพอได้รู้แบบนี้ทำให้หัวใจของเธอเนี่ยเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เธอวาดหวั่นไว้เนี่ยก็คงไม่ใช่อีกต่อไปแล้วล่ะนะ ต้องพูดว่าประภัสสรค่ะก็หงุดหงิดค่ะที่ก้องภพไม่รับสายเธอค่ะเธอรู้จักกับเขาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะการคบกับก้องภพก็ไม่แย่ค่ะทั้งหน้าตาสังคมฐานะนะคะไม่เป็นรองใครเลยล่ะเธอก็คิดว่าโชคดีที่ได้เป็นแฟนเขาค่ะแต่มีเรื่องหนึ่งที่เธอไม่พอใจก็คือเขายังไม่คิดจะสร้างครอบครัวกับเธอด้วยเหตุผลที่ว่ายังไม่พร้อมอยากทุ่มเทให้กับงานนะคะก็ทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจค่ะแต่ก็ไม่อาจปล่อยวางผู้ชายคนนี้จากชีวิตค่ะ เธอเนี่ยควรที่จะได้เป็นภรรยาของเขานะคะแต่ว่าถ้าไม่เกิดเหตุข้อผิดพลาดขึ้น กับคนที่อยู่ข้างกายเขาเนี่ยก็ควรที่จะเป็นเธอ เธอก็ได้แต่หงุดหงิดค่ะว่าในระหว่างที่เจอกันในสองรอบเนี่ยปีนี้ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยเพราะเรื่องฉาวโฉ่ที่ทำให้ชายหนุ่มต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น ถึงจะไม่ได้จัดงานอะไรบ้างแต่ว่าทุกคนในบริษัทของก้องภพก็รู้เรื่องนี้ค่ะ ไหนจะปัญหาหนี้สินที่เธอต้องหาเงินไปชดชดใช้ให้กับครอบครัวอีก แผนการมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่วาดหวังไว้เลยเธอก็เลยเลือกรับข้อเสนอของคุณหญิง พรเพ็ญ นะคะของชายหนุ่มที่จะยอมแลกออกจากไปจากชีวิตของก้องภพค่ะแต่เธอก็ได้แต่คิดว่าเนี่ยเธอจะไม่มีทางยอมแพ้หรอกยังไงก็ต้องเอาก้องภพกลับคืนมาจากนางม่านไหมให้ได้ค่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเพื่อนๆต้องไปหามาอ่านกันเอาเองนะคะ ความรู้สึกที่ได้หลังจากที่ได้อ่านเรื่องเธอที่เขาไม่เคยรักค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นนิยายแนวมาม่าดราม่านะคะ ซึ่งจะมีพี่โบ้ค่ะตัวโตๆเลยก็คือพระเอกที่ชื่อก้องภพนั่นเองค่ะ น้องสล็อตก็หมั่นไส้พี่โบ้ค่ะมากๆค่ะก็ถ้าเพื่อนๆเคยอ่านเรื่องนี้กันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทางตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้องส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อนรับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆในอนาคตโดเนทให้กับน้องๆตามรายละเอียดใต้คลิปครับ และเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้อง Sloth Gangster เท่านั้นที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่น้องสล็อตเตรียมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับเพียงแค่เพื่อนให้ใจน้องและโดเนทให้น้องเพื่อให้พวกเราสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจคลิกเลยโลโก้นี้